Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ปกติวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นรายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ แต่ว่าอาทิตย์นี้ขอข้ามไปเพราะว่าเป็นวันตรงกับวันสิ้นปี 2566 พอดี วันนี้วันที่ 31 ธันวาคมนะครับ แต่ก็จริงๆธีมการพูดก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจาก Sunday Reflection สักเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้จะเอา OKR ของรายไตรมาสแล้วก็รายปี แล้วก็รายรอบ 3 ปีมารีวิวให้ฟังนะครับ เอ๊ะทำไมอาจารย์มีรอบ 3 ปีด้วย ต้องบอกว่าในการตั้ง OKR ผมเนี่ยมี 3 ระยะก็คือ 3 ปี 1 ปี แล้วก็ 1 ทีละไตรมาสนะไอ้ทีละไตรมาสเนี่ยเราทำมาตลอดทั้งปีละ เราจะมาอัปเดตทุกสัปดาห์แล้วพอสิ้นไตรมาสผมก็จะอัปเดตว่าไตรมาสนี้เราทำได้ไม่ได้ยังไงก่อนที่จะตั้งไตรมาสถัดไป แต่ว่าพอมาเป็น รายปีเนี่ยจะทำปีละครั้งก็คือวันที่ 31นี่แหละ แล้วก็ เผอิญรอบปีรอบนี้มันจะเป็นครบรอบ 3 ปี ก็ขอมารีวิวรอบ 3 ปี วันนี้จะโฟกัสสิ่งที่ทำได้ก่อนนะครับ ส่วนการตั้งรอบใหม่เนี่ยขอเป็นวันที่ 1 มกราก็คือวันพรุ่งนี้ที่จะขึ้นปีใหม่นะครับอ่ะมาดูเอาทีละช็อตก่อน เอาดูไตรมาสที่ 4 ก่อน ทิปข้อที่ 1 นะครับ เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 4 ให้ได้ 150 เล่ม สรุปสุดท้ายเนี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมอ่านไปได้อีก 5 เล่มนะครับ ก็อ่านค้างพร้อมๆกันแล้วมันก็จบพร้อมๆกันเนี่ย ก็เลยได้จบที่ 164 เล่มนะครับ ถ้าเทียบกับเป้า 150 ก็คือได้คะแนนเต็ม 1 นะครับ อันนี้ให้คะแนนเต็ม 1 Key Result 1.2 เนี่ยอ่านหนังสือภาษาอังกฤษสะสมได้ 52 เล่ม สัปดาห์ที่ผ่านมาก็อ่านจบไป 1 เล่มตามเป้าพอดีเป๊ะ ก็ 52 นี่ดีใจนะครับ มาเร่งในไตรมาสที่ 4 จนทันนะครับ ก็ได้คะแนนเต็ม 1สำหรับคนที่สงสัยคะแนนเต็ม 1 แปลว่าอะไร เวลาเราทำ OKR ครับ ตอนปลายไตรมาสเนี่ยมันจะมีสกอร์ให้ระหว่าง 0 ถึง 1 อันนี้ใช้ระบบของ Google นะครับ 1 คือได้ตามเป้าหรือมากกว่า ส่วน 0 คือไม่ได้เลย ระหว่างนั้นก็ prorate ไปก็คือ ทำตามสัดส่วนไปนะครับ Key Result 1.3 ส่งบทความไปวารสาร 1 บทความก็ไม่ได้ส่งก็ถือว่าได้0นะครับ คะแนนก็ 0 เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเอามาเฉลี่ยกัน จริงๆเขาไม่จำเป็นต้องเฉลี่ยนะ แต่ผมเฉลี่ยเองเนี่ยข้อ 1 ข้อ 2 ได้ 1 เต็ม ข้อ 3 ได้ 0 ก็ได้ประมาณ 0.66 06 0.67 นะครับ ก็ถือว่าสำเร็จ 2 ข้อไม่สำเร็จข้อ 1 นะครับ ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ใกล้เคียงกับเป้าที่ ตั้งไว้คือถ้าเกิด OKR เนี่ยเราตั้งแล้วมันต้องได้ 1 หมดเลย ก็แสดงว่าอาจจะไม่ค่อยท้าทายนะครับ Google ยังบอกเลยว่า sweet spot น่าจะอยู่ประมาณ 0.6 ถึง 0.7 ไอ้ข้อนี้ Objective ข้อนี้ถ้าเฉลี่ยกันได้ 0.67 นะครับ Objective ที่ 2 แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ Key Result 2.1 ในไตรมาสที่ 4 คือออกหนังสือ 1 เล่มก็ออกไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็ได้ให้คะแนนตัวเองเป็น0นะครับ จริงๆ มันไม่ศูนย์ซะทีเดียวหรอก มันคือเหลืออีกนิดเดียวเอง แต่ว่าก็ไม่นับเครดิตละกัน ผมถือว่าไม่ทันนะครับ Key Result 2.2 มีคนฟังพอดแคสต์ 20,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ก็จบด้วย low เลยนะครับ 7,396 ดาวน์โหลดต่อวันนะครับ เทียบกับเป้า 20,000 ก็คะแนน 0.36 นะครับ 0.36 อันนี้ก็ถือว่าน้อยนะครับ แต่ก็ทุกครั้งที่พูดแบบนี้ก็ต้องขอบคุณทุกครั้งว่าท่านฟังแค่นี้ก็เยอะมากแล้วช่วงปีใหม่ก็ต้องยอมรับว่าคนหยุดไปเที่ยวกันเนี่ยเขาไม่ค่อยฟังพอดแคสต์กันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ Key Result 2.3 มีองค์กรเข้าร่วม OKR Fast Track 3 องค์กร จบที่ 4 องค์กร อันนี้ได้คะแนนเต็ม 1 เพราะฉะนั้นออกหนังสือไม่ได้ได้0นะครับ คนฟังพอดแคสต์ได้ 0.36 จากเป้านะครับ แล้วก็องค์กรเข้าร่วมได้ 1 เนี่ย รวมกันเนี่ยหาร 3 เนี่ยได้ 0.68 ก็ยังเป็น range ที่อยู่ระหว่าง 0.6 ถึง 0.7 ซึ่งถือว่าเป้ามันท้าทายไงครับ มันถึงไม่ได้เต็ม 1 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ Objective ที่ 3 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Key Result 1.1 วิ่งสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 4 ให้ได้ 600 กิโลเมตร ผมจบที่ 338.4 ก็คืออย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ผม shift mode เปลี่ยนเป็นการไปออกกำลังกายโดยวิธีอื่น เช่นการตีแบดแทนก็เลยไม่ได้วิ่งอีก ก็เทียบกับเป้า 600 ก็ได้ 0.56 นะครับ Key Result 3.2 มีน้ำหนักตัว 79 กิโลกรัม ปิดไตรมาสนี้ที่ 82.4 ลดจาก week ที่ผ่านมาอีก 1.2 กิโลกรัม ก็ถือว่าลดได้นิดเดียวเพราะว่าเปิดไตรมาสมา 82.6 ถ้าเทียบกับเป้าแล้วได้แค่ประมาณ 5%เอง 0.05 เพราะว่ากะจะลดจาก 82.6 เหลือ 79 ฮะ ลดได้ 82.6 เหลือ 82.4 แต่ข้อนี้ถึงแม้คะแนนได้น้อยมากนะ แต่ภูมิใจส่วนตัวนะแค่ไม่ขึ้นนะ ผมดีใจมากแล้วว่าผมเชื่อเลยว่าถ้าผมไม่ทำ OKR เนี่ยขึ้นไปไหนตอนไหนละ เพราะว่าช่วงปีใหม่นี่เป็นช่วงแห่งการเฉลิมฉลองจริงๆ แล้วก็ตัวเองก็ยอมด้วยนะ รู้นะว่ากินตอนเย็นก็อาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นแหละ แต่ก็แลกกันนะกับความสุข <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้ทำบ่อยนะครับ ช่วงนี้ก็มีการเฉลิมฉลองค่อนข้างเยอะ ก็ยอมกินนะครับ Key Result 3.3 อยู่กับครอบครัวสะสม 100 วัน ผมได้ 100 วันเป๊ะเลย พอดีเป๊ะเลยก็ได้คะแนนเต็ม 1 เพราะฉะนั้นวิ่งไม่ได้ได้ 0.56 มีน้ำหนักตัวได้ 0.05 คะแนนนะครับ แล้วก็อยู่กับครอบครัวได้ 1 เฉลี่ยได้ 0.53 อันนี้ถือว่าตกเป้าไปนิดนึงนะครับ ถ้าพูดถึง range ที่เหมาะสมอยู่ที่ 0.6 ถึง 0.7 นะครับ โดยภาพรวม Q4 ก็ถือว่าเป็น Q ที่ดีนะครับทำสำเร็จ 4 เรื่องก็คืออ่านหนังสือภาษาอังกฤษOKR Fast Track แล้วก็ อยู่กับครอบครัววันนี้สำเร็จนะครับ อันที่แบบอยู่กลางๆก็จะมี เรื่องพอดแคสต์คนฟังกับเรื่องของ วิ่งสะสมนะครับก็ถือว่ากลางๆ อันที่เรียกว่าทำไม่ได้ก็คือส่งบทความแล้วก็ออกหนังสือใหม่ รวมทั้งน้ำหนักตัวก็ถือว่าใกล้ๆศูนย์มากเลยนะครับ ก็มีบางข้อทำได้บางข้อทำไม่ได้ก็เป็นธรรมชาติของการทำ OKR แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าผมไม่ทำเลย ไม่ทำ OKR เลยนะ ก็อาจจะเละเทะกว่านี้เยอะ คราวนี้เนื่องจากมันจบปีนะครับ ก็เลยขอรีวิวรายปีนะ อ่ะมาดูกันครับ Objective ที่ 1 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง เป้ารายปีผมนะ Key Result 1.1 อ่านหนังสือให้จบ 120 เล่มเมื่อกี้อาจารย์บอก 150 เพิ่นผมปรับเป้า Q4 มันท้าทายขึ้นเท่านั้นเอง แต่เป้ารายปี 120 จบด้วย 164 ก็ได้คะแนนเต็ม 1 Key Result 1.2 อ่านหนังสือภาษาอังกฤษให้จบ 52 เล่ม ก็จบที่ 52 เล่ม ก็ได้คะแนนเต็ม 1 Key Result 1.3 มีผลงานตีพิมพ์ใน Q1 1 งาน ก็ตีได้นะครับ ถึงแม้ว่า Q4 ไม่ได้ส่งบทความไป แต่ว่าผมตีพิมพ์ได้แล้ว 1 งาน ก็ได้คะแนนเต็ม 1 เพราะฉะนั้นเรื่องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองในปีนี้ได้คะแนนเต็มหมดเลยครับ คือ 1 1 1 ก็เฉลี่ยขึ้น1นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ซึ่งเดี๋ยวรอบถัดไปวันพรุ่งนี้ก็จะมาพูดถึงการตั้งเป้าที่ท้าทายเลยก็ว่ากันไปนะครับ Objective ที่ 2 แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ Key Result 2.1 มีหนังสือติด Top 10 1 เล่ม ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือผมออกหนังสือ 4 เล่ม แต่ไม่มีเล่มไหนเลยติด Top 10 Bestseller แต่กลับกันครับมี คือเล่มหนึ่งไม่ได้วางขาย C1 อันนั้นมันติด Top 10 ไม่ได้อยู่แล้วเพราะไม่ได้วางขาย C1 อีกเล่มหนึ่งไม่ติด Top 10 แต่ได้รับรางวัลเป็นหนังสือ How to ยอดเยี่ยม Top 5 แห่งปี แต่ไม่ติด Top 10 นะครับ แปลกแปลกเหมือนกัน แปลกใจเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ ส่วนอีก 2 เล่ม ที่ออกมาในปีนี้ก็ไม่ติด Top 10 ทั้ง 2 เล่มนะครับ คือเดี๋ยวบอกชื่อหนังสือสักนิดหนึ่งนะ ปีนี้เนี่ยเปิดปีมา ด้วยเล่มแค่นี้ก็ดีมากแล้วของสำนักพิมพ์ดอทอันนี้ที่ได้รับรางวัล Top 5 หนังสือ How to โอ้โทษทีผมพูดผิดหนังสือสร้างแรงบันดาลใจแห่งปี Top 5 ของรางวัล Nine In Award นะครับ เล่มแค่นี้ก็ดีมากแล้ว ถัดมาเป็นMy Short Note ซึ่งอันนี้ผมจำหน่ายเองพิมพ์เองเอาที่ผมสรุป หนังสือมานะครับ อันนี้พิมพ์เองมันไม่ติด top 10 อยู่แล้ว ผมไม่ได้วางขายที่ไหนนะครับ แล้วก็เล่มที่ 3 ก็คือผู้ประกอบการวันหยุด อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับ top 10 นะครับ อันดับ 20 กว่ามั้ง23 มั้ง แล้วก็อันที่ 4 ก็เป็นหนังสือ Rethink เพราะชีวิตคือการคิดหลายชั้นก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ผมถือว่าได้คะแนนศูนย์ก็แล้วกันนะครับ แต่ก็เรียกว่าดีใจนะครับที่มีผลงานออกมาค่อนข้างเยอะ ก็ได้ศูนย์เพราะไม่มีติด top 10 เลย Key Result 2.2 มีคนฟังพอดแคสต์ 40,000 ดาวน์โหลดต่อวัน ก็จบที่ 7,396 ก็ถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับ 40,000 คะแนนก็คือ 0.18 แต่ก็เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วครับ จะเยอะจะน้อยไม่ใช่ประเด็นเลย ประเด็นคือโอ้แค่นี้ก็เยอะมากแล้วครับ ประเด็นคือมีคนเอาสิ่งที่ผมพูดเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้คือจบแล้วนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ผมต้องการมากมากกว่า ซึ่งเดี๋ยวเป้าต่อไปเป้าพวกนี้ผมอาจจะต้องมีการปรับ เหตุผลในการปรับไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แล้วปรับนะครับ ต้องบอกว่าผมพูดมาตลอดเรื่องของ จำนวนฟังพอดแคสต์ว่าหนึ่งคือผมเก็บข้อมูลมาได้ไม่ครบ เพราะมันมีหลายช่องทางมากจริง ๆ แล้วอันที่ 2 คือ ผมแค่อยากทำเพื่อให้คนได้ประโยชน์อะแล้วผมก็ไม่รู้จะวัดมันยังไง ก็เลยใช้ว่าคนฟังเยอะอาจจะได้ประโยชน์แหละอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงซะทีเดียวนะครับ Key Result 2.3 มีคนเข้าร่วม OKR Consulting Project 12 องค์กรทำได้ 11 องค์กรนะครับ ก็ได้ 0.91 เพราะฉะนั้นเนี่ย Objective ชุดที่ 2 เนี่ย Key Result แรกก็ได้ 0 ใช่ไหมเรื่องติด Top 10 Key Result 2.2 คนฟังพอดแคสต์ได้ 0.18 Key Result ที่ 3 ได้ 0.91 เฉลี่ยกัน 3 Key Result ก็ได้ 0.36 ก็ถือว่ายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จในมุมของการแบ่งปันความรู้สักเท่าไหร่ตามเป้านะครับ แต่ถ้าพูดถึงความเห็นส่วนตัวผมแค่นี้ผมก็ดีมากแล้วตามชื่อหนังสือผมเลย คือประทับใจแล้วครับ แต่ว่าตามเป้าก็ยังถือว่าเรายังต้องทำอะไรเพิ่มเติม Objective ที่ 3 มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ Key Result 3.1 วิ่งให้ได้ 1,200 กิโลเมตร และได้มีน้ำหนักตัว 75 กิโลกรัม วิ่งผมสรุปไปแล้วนะครับ 338.4 ถ้าเทียบกับเป้า 1,200 เมื่อกี้บอกเมื่อกี้มัน 600 เพิ่นผมปรับเป้าลงมา เพราะว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้กับ 1,200 ก็เลยปรับให้มันเป็น 600 ถึงกระนั้นผมก็คิดว่า ในเมื่อมันไม่ใช่อ่ะ ผมไปตีแบตแล้วอ่ะ ผมก็ไม่จำเป็นต้องไปวิ่งเพื่อจะเอาสถิติไง ก็เลยยังไม่ได้วิ่งเพิ่มเติม ก็ถ้าข้อนี้วิ่งมันจะได้ 0.28 เพราะเป้ามันคือ 1,200 ส่วนน้ำหนักตัว 75 กิโลกรัมเนี่ย 80 ได้ลงท้ายด้วย 82.4 เนื่องจากน้ำหนักตัวตอนไตรมาสที่ 1 เนี่ยอยู่ที่ 81.1 ขึ้นมาประมาณ 1.3 กิโลกรัม ผมถือว่า fail นะครับ ก็เป็น0แต่อีกเนี่ยแค่นี้ผมก็ดีใจมากนะครับ เพราะว่าผมรู้ว่าถ้าผมไม่ตั้งเป้าเนี่ยจะเกินกว่านี้อีกเยอะแน่นอนนะครับ การตั้งเป้า OKR Personal OKR ของผมเนี่ยมันทำให้ผมขึ้นไม่เยอะมากนะครับ ถือว่าดีใจ เพราะนั้นเฉลี่ยไอ้ข้อนี้ผมได้ 0.14 นะครับ Key Result 3.2 ตรวจร่างกายเป็นปกติ 100%ตรวจแล้วนะครับ ก็ปกติก็ดีใจนะครับ ก็คือได้ 1 เต็ม แล้วก็ Key Result 3.3 อยู่กับครอบครัว 100 วัน ก็ได้ 100 วันพอดีก็ได้ 1 เต็ม เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีเนี่ยก็มี 0.14 เรื่องวิ่งกับน้ำหนัก ตรวจร่างกายได้ 1 แล้วก็อยู่กับครอบครัวได้ 1 เฉลี่ยได้ 0.71 ถ้ามองในมุมภาพของปีทั้งปีเนี่ยนะครับ ปี 2023 เนี่ย ผมได้ดีที่สุดคือเรียนรู้และพัฒนาตัวเองรองลงมาคือสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี แล้วก็ได้น้อยที่สุดก็คือเรื่องของแบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบปีนะครับ ขออนุญาตไปรอบ 3 ปี ซึ่งปกติไม่ได้ทำทุกปีนะครับ จะทำทุกครบ 3 ปีนะครับ รอบ 3 ปีเนี่ยผมเขียนไว้ว่า Objective ที่ 1 เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result 1.1 อ่านหนังสือให้จบ 360 เล่ม ผมทำได้ 476 เล่ม เอ๊ะอาจารย์จำได้ยังไงเนี่ย ผม record อยู่ใน OKR Diary ของผมนะทุกปีนะครับ เมื่อกี้กลับไปย้อนดูเนี่ย ผมทำ OKR Diary มาแล้ว 4 ปี อาจารย์ปีนี้มีจำหน่ายเปล่าไม่มีแล้วนะครับ หมดแล้ว เพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็จะให้มาพิมพ์เพิ่ม 10 เล่ม 20 เล่มมันพิมพ์ไม่ได้ไงนะครับ พิมพ์ก็ต้องพิมพ์เป็นพันนะแล้วผมคิดว่าหลายคนก็อาจจะซื้อเก็บไว้แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้มีพิมพ์จำหน่ายอีกนะครับ ก็กลับมานะครับ Key Result 1.1 อ่านหนังสือให้ได้ 360 เล่มใน 3 ปีได้ 476 เล่มได้ 1 เต็ม Key Result 1.2 มีผลงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารอินเตอร์ระดับ Q1 อย่างน้อย 3 ผลงานทำได้ 2 นะครับ ได้ 0.66 นะครับ Objective ที่ 2 แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้น Key Result 2.1 มีผลงานติดอันดับ top 10 ของประเทศ 3 เล่มได้ 3 เล่ม ถึงแม้ปีนี้ไม่ได้นะครับ ปีก่อนหน้านี้ปีหนึ่งได้ 2 เล่มนะครับ เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็ยังได้ 3 เล่มก็ได้คะแนนเต็ม 1 คนติดตามฟังพอดแคสต์มากกว่าแสนดาวน์โหลดต่อวัน ก็มันลงเอยด้วย 7,396 อันนี้ถือว่า fail ได้อยู่ที่ 0.07 นะครับ แล้วก็ช่วยให้องค์กรทำ OKR ได้สำเร็จ 100 องค์กรทำได้ 30 องค์กรนะครับ ก็ 0.3 เมื่อกี้ผมลืมพูดนะครับไอ้ objective ที่ 1 เรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะถ้าคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ 0.83 เพราะว่าอ่านหนังสือจบเนี่ยได้ 1 แล้วก็ตีพิมพ์ผลงานวิจัยใน Q1 ได้ 0.66 เฉลี่ย 0.83 นะครับ ส่วนแบ่งปันความรู้เพื่อทำสังคมดีขึ้นเนี่ย top 10 ได้ 1 ใช่ไหมหนังสือนะครับ คนฟังพอดแคสต์ได้ 0.07 แล้วก็ช่วยให้องค์กรใช้โอกาสสำเร็จได้ 0.3 ก็คะแนนเฉลี่ย 0.45 แล้วก็มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ผลลัพธ์หลัก 3 Key Result 3.1 วิ่งให้ได้ 3,600 กิโลเมตร ผมทำได้ 1814.4 รวมกัน ก็ประมาณ 0.5 ครึ่งหนึ่ง มีน้ำหนักตัว 75 กิโลกรัม ทำได้ 82.4 อันนี้ถือว่าศูนย์นะครับ เพราะว่ามันน้ำหนักมันขึ้น แต่ก็ขึ้นไม่เยอะมากนะครับ ขึ้นจาก 3 ปีที่แล้ว ที่น้ำหนักอยู่ที่ 81.5 เนี่ยนี่คือความสวยงามของการ record ครับ รู้น้ำหนักตัวเองเมื่อ 3 ปีที่แล้วด้วย 81.5 เป็น 82.4 ก็ 0.9 เองเนาะ 3 ปีขึ้นมา 0.9 นี่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่าได้คะแนนเป็นศูนย์นะ เพราะไม่ลด อยากลดเหลือ 75 Key Result 3.2อ๋อเมื่อกี้มันได้ 0.5 กับ 0 ใช่ไหม0คือเรื่องวิ่งใช่ไหมโทษที 0.5 คือเรื่องวิ่ง แล้วก็น้ำหนักตัวได้0เนี่ย เฉลี่ยคือ 0.25 นะครับ ผลตรวจร่างกายเป็นปกติ Key Result 3.2 ผลตรวจร่างกายเป็นปกติ 100%เนี่ย ได้ 100%ก็ได้ 1 แล้วก็ Key Result 3.3 มีเวลาอยู่กับครอบครัวอย่างน้อย 300 วัน ได้ 333 วันก็ได้ 1 เพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลี่ย 0.25 ในเรื่องของวิ่งแล้วก็น้ำหนักตัว ผลตรวจร่างกายได้ 1 แล้วก็อยู่ครอบครัวได้ 1 เฉลี่ยได้ 0.75 ในภาพรวมของ 3 ปีนะครับ ดีที่สุดก็ยังเป็นคงเป็นเรื่องของเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับรองลงมาก็เรื่องสุขภาพกายและสุขภาพจิต 0.75 นะครับ ซึ่งทั้ง 2 อันก็ไม่ได้ 1 เต็ม แต่ว่าถือว่าค่อนข้างดี แล้วก็แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นได้ 0.45 ถึงแม้ว่ายังไม่ได้ตามเป้าสักเท่าไหร่ แต่เป้ามันท้าทายมากๆ ก็แค่นี้ก็ดีมากแล้ว กลับมาคำพูดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นการรีวิว คราวนี้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังแล้วบอกว่า เอ๊ะ จะมาฟังเป้าหมายของอาจารย์ทำไม อาจารย์จะมาเล่าทำไม มีประโยชน์อะไรกับตัวเอง ขออนุญาตใช้เวทีนี้พูดอีกครั้งครับว่าที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ยแค่เป็นตัวอย่างเล็กๆอันหนึ่งครับ แล้วผมก็ได้รับ feedback กลับมาว่าได้ลุกขึ้นมาตั้งเป้าทำ OKR แบบส่วนบุคคลเนี่ยไม่ใช่ OKR ขององค์กรเนี่ยก็เพราะอาจารย์ทำแล้วก็อาจารย์ก็มาอัปเดต ทุก สัปดาห์เลยนะครับ ทุกสัปดาห์ พอถึงสิ้นไตรมาสก็อัปเดตไตรมาสพอถึงสิ้นปีก็อัปเดตรายปี แล้วก็ครบ 3 ปีก็อัปเดตราย 3 ปีเนี่ย ก็เลยทำให้ตัวเองได้ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองได้มามีเป้าหมายต่างๆ นานา ก็ยังเห็นว่าเป็นประโยชน์อยู่ในแง่ของการเป็นตัวอย่าง หรือว่าอาจจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับบางท่านนะครับ ก็เลยยังคงเล่าอยู่นะครับ คิดว่าจะถ้าคิดว่าจะเป็นประโยชน์ ซึ่งผมยังคิดอยู่นะครับ ผมก็ยังคิดว่า สัปดาห์หนึ่งวันอาทิตย์ 1 ครั้ง ผมก็จะมาอัปเดต Personal OKR ของผมนะครับสำหรับปีหน้าจะตั้ง Personal OKR อย่างไรเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้วันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง จะมีหลายอย่างที่ปรับเปลี่ยนไปนะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนเดิม 100%นะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนะครับ วันสิ้นปีผมก็จะมานั่ง ตกผลึกนะครับว่าเอ๊ะชีวิตเราจะไปทางไหน แล้วยิ่งรอบ3ปีมันจบแล้วเนี่ยเรากำลังคิดถึงอีก 3 ปีถัดไปเนี่ย เรากำลังจะไปยังไงแบบไหนนะครับ ก็วันนี้คงประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตอวยพรปีใหม่นะครับ ให้กับทุกท่านเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขมากๆ ในทุกๆเรื่องที่เป็นสิ่งดีๆ ที่ท่านคิดหวังไว้นะครับ ใครมีความทุกข์ก็ขอให้มันจบอยู่ในปีนี้ แล้วก็ขึ้นปีใหม่ด้วยชีวิตที่สดใสขึ้นนะครับ ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านอีกครั้งนะครับ แล้วปีหน้าก็คือวันพรุ่งนี้เรามาพบกันครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.